สวัสดีครับ ศักดาระเบิดแหลกวันนี้ มาอีกแล้วครับ ผลไม้จากอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ หนึ่งกล่อง มาดูกันครับว่าข้างในคืออะไรนะครับ โอ้โห ห่อกันกระแทกมาอย่างดี และแล้วมันก็คือ พุทรานมนั่นเองนะครับ โอ้โห ลูกโตๆ ลูกใหญ่ๆ
ลูกแกนใหญ่ขนาด
สั่งมาประมาณ สามสี่ วันนะครับ มาถึง ยังสดอยู่นะครับ โอ้โห ผิวแวว
เขาห่อห่อกันกระแทก
กรอบ แข็ง
กันกระแทกทุกลูกเลย
อ่า ยังไม่ได้ชิมครับ แต่ก็รู้ครับว่าหวานกรอบแน่นอน เพราะว่า พุทรานมนี่ของอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ กับของเชียงรายนี่ค่อนข้างที่จะขึ้นชื่อนะครับ พุทรานม สองจังหวัดนี้ เดี๋ยวนี้เขาปลูกกันเยอะนะครับ นี่ครับ โอ้โห ยังแข็งเลยนะครับ
ลูกใหญ่
สี่วันครับมาถึง
สาม
สามวัน สามวันครับมาถึง โอ้โห นี่ครับลูก
ใหญ่มาก
ลูกใหญ่มาก ลูกเท่าประมาณลูกแอปเปิลขนาดกลางได้นะครับห่อกันกระแทกมาอย่างดีครับผม
สวยขนาดนะเอ๊ะ
นี่นะครับ
ให้หน่อยดิ
อ่านี่นะครับ อ่า นี่นะครับ โอ้โห ลูกสวยๆ
ลูกใหญ่
อ่า ลูกใหญ่
ใหญ่มากเลย
นี่ครับ นี่ก็นี่ก็เกือบสองกิโลได้นะครับ เนี่ยประมาณนี้ นี่นะครับ ประมาณนี้ ประมาณสิบกว่าลูกนะครับ
อืมอันนั้นเนี่ย
ก็พุทรานมนี้ปลูกอยู่ที่อำเภอฝางครับ ดอยอ่างขางครับผม แถวดอยอ่างขางก็จะมีเกษตรกรปลูกผลไม้เยอะนะครับ
เดี๋ยวก็มีส้มแล้ว
เดี๋ยวไปอีกสักนิดหนึ่งก็จะมีส้มเขียวหวาน ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มจะมีแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้เข้าฤดูกาลแท้ๆนะครับ ของส้มสายน้ำผึ้งเขาก็จะมีอยู่ช่วงเดือนประมาณธันวามกรากุมภานะครับ ส้มเขียวหวานที่อร่อยอร่อยสายน้ำผึ้งแท้ๆแต่ตอนนี้ก็กินพุทรานมไปก่อนนะครับ
เนี่ยก็ห่อกัน
ช่วงนี้พุทรานมเริ่มแล้ว ก็จะมีไปจนถึงประมาณเดือนกุมภามีนาประมาณนั้นแหละครับ มกรากุมภาครับผม ก็จะมีเยอะ แล้วก็หวานอร่อยกรอบนะครับ อ่าก็วันนี้ก็นำเสนอแค่นี้นะครับ พุทรานมครับผม
สวย
ครับ สวัสดีครับ